สนุกแน่ ธีระพัฒน์นี่ถือว่าเป็นจอมพลิกล็อก
ก็แพ้น็อกหยกมงคลมานะครับหรือไหมไทยทีมงานเพชรยินดีก็ส่งธีระพัฒน์ มาแน่นอนครับว่าธีระพัฒน์นี่เห็นนะครับ แต่ว่าสิงห์บุรีกระดูกกระเดี่ยวไม่ธรรมดาครับโอ้โหดูครับยกธงอีกคู่หนึ่งแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับงั้นขออนุญาตครับเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับแต่วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ครับท่านประธานเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูอ่านบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ออกมาชิงเดินเลยนะครับธีระพัฒน์รูปร่างสูงยาวนะครับปกตินี่สิงห์บุรีเป็นมวยเปิดเกมนะครับเตะแน่นอนครับ
คู่นี้นี่ออกแบบว่าไม่ออมแรงกันไว้เลยครับ สิงห์บุรีหมัดฮุกซ้ายน่ากลัวนะครับ ธีระพัฒน์พยายามจะมีอาวุธนำด้วยการถีบแล้วก็สาดแข้งขวาครับฮุกแล้วก็เตะขาครับ สิงห์บุรีก็หนักแรงทุกลูกอยู่แล้วนะครับธีระพัฒน์ก็ขาแลกขาลุยครับเอาละครับเอาละครับออกอาวุธกันแบบนี้ใครอยู่ใครไปครับบวกบวกกันเลยครับพี่บอล
นี่เพิ่งยกแรกครับคุณออสเพิ่งยกแรกครับโอ้โหดูมาย้ำเตะขาต่อยหมัด น้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
เดินเบียดแล้วนะครับคุณอึ่งอุบลนะครับสั่งให้เดินขยับเดินชนไปเลยนะครับธีระพัฒน์อยู่นอกไม่ได้นะครับให้เน้นในเป็นพิเศษนะครับเริ่มจับได้กระทุ้งเข่าเอาละครับมาหนักๆแรงๆแล้วนะครับดูว่าสิงห์บุรีเองไหนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยู่นอกนี่มีลูกเตะ
โอ้อ่ะนี่ครับมาโอ้ยเดินไปเข้าไปครับธีระพัฒน์ มัดโอ้โหดูครับแห่ใน มาขึ้นบนได้คนละข้างจับหิ้วเด้งตีครับตอนนี้ โอ้โหดูเหมือนจะจับถนัดกว่านะครับฝ่ายน้ำเงินธีระพัฒน์อึ่งอุบล เด้งตีสู้เลยครับสิงห์บุรีนี่ครับน้ำเงินธีระพัฒน์ดูมาคออยู่ไหนสิงห์บุรีคออยู่ไหนยกตีเสียบเสียบเข้าไปมาสิงห์บุรี เอาคาไว้ก่อนคาไว้ก่อน
ธีระเปรียบแน่ไม่ยอมปะทะด้วยมาชกในเกมฉาบฉวยนะครับออกแข้งต่อยหมัดแต่ว่าถึงตัวอีกแล้วครับธีระพัฒน์โอ้ดูจังหวะการจับแล้วก็กระทุ้งเข่านี่โอ้โหหนักๆแรงๆโดนไปเยอะเหมือนกันแล้วครับสิงห์บุรี
โดนตัดชายโครงไปทีนึงครับ สิงห์บุรีพยายามจะชกในเกมวงนอกแต่ว่ามาแห่แกติดตัวเร็วอีกแล้วครับธีระพัฒน์อึ่งอุบลวันนี้พี่อึ่งมาเองครับบัญชาการอยู่บนล็อกเองเลย
ดูครับนี่ครับโอ้โหดู มาอ่ะ ลงเข้าไปนี่ก็ต้องลงทุนก่อนครับน้ำเงินธีระพัฒน์มาเดี๋ยวดูลงทุนแล้วคุ้มไหมคุ้มไหมอันนี้ครับ โอ้โห มาหมดยกที่2ครับพักความมัน ดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนขอขอบพระคุณครับ
พยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในอย่างโอ้ยโดนลำตัวทีเดียวนี่หล่นเลยนะครับให้กรรมการนับเลยนะครับในช่วงพักยกมิสเตอร์กบนะครับถาคุณผ่องสุภานี่บอกให้มีลูกขวางนะครับในแล้วก็ต่อยหมัดได้ผลเลยนะครับออกมา
โอ้โหโดนตัดชายโครงครับ ว่าฮุกซ้ายครับอ้าวจุกไม่จุกหายจุกไม่จุกครับแต่ว่าพยายามจะเดินเกมเร็วรู้แหละครับอยู่ระยะมารู้
ศศิประภายิมครับมาตอนนี้ใช้กำปั้นครับ มาเดี๋ยวขึ้นบนเดี๋ยวลงล่างครับโอ้ยเอาอีกแล้วครับอีกแล้วครับโอ้โห นี่ครับ โอ้ยไหวไหมไหวไหมครับไหวไหมธีระพัฒน์ มายกนี้โอ้โหมรสุมจริงๆครับโดนไป2นับแล้วครับโดนไป2นับมาลำตัวท้องบางหรือเปล่ามาอีกทีหนึ่งนี่ยุติเลยนะครับ
วงในนี่กำลังปล้ำตีเพลินๆนะปล้ำตีดีๆอยู่นะครับโอ้มาโดนลำตัวปุ๊เดียวหล่นปุ๊เดียวหล่นสองนับไปแล้วนะครับมาดูชุดนี้ชุดสุดท้ายกรรมการยุติการชกเลยนะครับพอโดนสะสมไปเยอะแล้วครับ
โอ้โห แม่ยกที่แล้วนี่ตีเพลินๆครับยกนี้มาโดนตัดชายโครงครับ จบไว้อีกคู่หนึ่ง
นี่ครับลำตัวครับซ้ายครับโอ้โหเต็มชายโครงเลยครับ นี่ครับต้องขอบพระคุณทีมงาน True4U ช่อง 24 ครับดูจังหวะตัดลำตัวแบบนี้ครับ โอ้โห นี่ครับแหกเกร็งแล้วครับแต่ว่าถ้าสีข้างครับไม่รู้จะเก่งยังไงครับพี่อาลี
เพราะว่าโดนเข้าไปดังบู้นะครับเรียบร้อยนะครับหนักๆทั้งนั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับสิงห์บุรีนอกนี่มีเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าแต่ว่าในก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่จังหวะนี้นี่เป็นจังหวะที่โดนไปเยอะแล้ว